ตอนที่ผมบอกว่าเนื้อชิ้นนี้ใช้เวลาทำชั่วโมงหนึ่งครับ ผมชอบมากเลยคอมเมนต์หลายอันในโลกอินเทอร์เน็ตครับ เช่นทำแบบนี้ไม่ทันกิน หิวตายก่อน ถึงเวลาฉันต้องกินเลยเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับคอมเมนต์เหล่านั้นครับ ชอบอ่านด้วยซ้ำส่วนคลิปนี้ผมแค่อยากชวนผู้ที่มีมุมมองเหล่านั้น ที่ทนกับการทำเนื้อหนึ่งชั่วโมงไม่ได้ มาเจอกับเนื้อชิ้นนี้ครับ ยี่สิบสอง ชั่วโมง โชคดีเหลือเกินครับ ที่ผู้คนรอบตัวของผมสามารถคิดได้เองว่าระหว่างนั้นเราสามารถหาอย่างอื่นมากินก่อนได้ครับ ไม่จำเป็นต้องหิว ยี่สิบสอง ชั่วโมง ตามมื้อปกติเลยไม่เดือดร้อน เพราะว่าการทำเนื้อพวกนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือการรับประทานเพื่อความบันเทิงครับ กิจกรรมระหว่างนั้น ยี่สิบสอง ชั่วโมง ก็นับเป็นความบันเทิงเช่นเดียวกันครับ เราไม่ได้กินเพื่อความอยู่รอดอย่างเดียว เหมือนเรายอมบินไปกินร้านเด็ดที่ญี่ปุ่นอะนาน เหมือนเรารอให้ถึงฤดูกาลเพื่อผลผลิตบางอย่างมันออกมา นานบางทีครั้บเวลาก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ก่อให้เกิดความอร่อยนั้นขึ้นมาได้
โอ
แบบเดียวกับที่เครื่องเทศเครื่องปรุงอื่น ๆ เข้ามามีบทบาทต่อจานอาหารนั้นๆ นั่นเองครับ